ตัวนี้จะบินไปศรีสะเกษ ราศีสไล ครับก็สวัสดีนะครับ สวัสดีเพื่อนๆชาว YouTube นะฮะ เจอกันอีกครั้งครับ มาดูงาน มาดูงานสดครับ นี่งานสด ยังวาง ยังวางอยู่มะเร็กเขขาอยู่เลยฮะ กำลัง กำลังจะรอพ่นสี เป็นขลุบย่ำนานะครับ ร้านช่างโลมนะฮะ กว้าง สอง เมตรนะครับ ลูกนะห้าใบ สามนิ้วคูณสามนิ้วครึ่งนะฮะ หกแถว นี่ อันนี้ขึ้นเสร็จเรียบร้อยรอพ่นสีนะครับ ราคาก็อยู่ที่ แปดพันห้าร้อย บาทนะครับ ไม่รวมส่งนะครับ ก็ขอบคุณลูกค้านะครับ ทางสระแก้วแล้วก็กาฬสินธุ์นะครับ ที่ส่งผมส่งไปให้แล้วก็ได้รับของแล้วนะครับ ก็ไม่มีเก็บเงินปลายทางนะฮะ ทุกอย่างนะครับ ทั้ง หัวหมูชักร่องนะครับ เขาควายตีนเป็ด สั่งที่ร้านช่างโลมบอกบอกก่อนเลยนะครับ ว่าไม่มีนะฮะ ไม่มีเก็บปลายทาง ก็โอนก่อนนะครับ ส่วนขลุบย่ำนานี่ไม่มีวางขาย ไม่ได้ทำไว้นะครับ ทำไม่ทัน ก็คือลูกค้าสั่งมาแล้วก็ขึ้นให้ครับ ไม่เกินสามวันเสร็จนะครับ ก็อย่างตัวนี้เพิ่งได้คิวครับ ก็นัดลูกค้าที่ราศีนะครับ เป็นของพี่สาวที่ราศีเพิ่งโอนโอนเงินมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับ เนี่ยตัวนี้ โอนเงินมาให้เรียบร้อยแล้ว ก็เดี๋ยวพรุ่งนี้ผมจะมายกไปส่งให้นะครับ ส่งไปอำเภอราศีสไลนะฮะ ก็เป็นคนบ้านเดียวกับผมมาเนี่ย บ้านใกล้ๆกันอำเภอใกล้ๆกันนะฮะ ก็ได้รับความไว้วางใจนะครับ ก็ผมถึงบอกว่าถึงไม่มีเก็บปลายทาง แต่ผมก็ให้เข้าไปดูในช่อง YouTube ว่าส่งจริงไม่จริง แล้วก็ร้านมีที่ตั้งชัดเจนนี่คือโรงเรียนนะครับ ผมก็ไม่รู้จะบอกว่ายังไง ก็การันตีได้ร้านมีที่ตั้งชัดเจนนี่ฮะ อันนี้คือโรงเรียนก้าวเลี้ยววิทยานะครับอำเภอก้าวเลี้ยวจังหวัดนครสวรรค์มันจะอยู่ตรงข้ามกันเลย จุดสังเกตเลยฮะ ร้านก็จะเป็นโรงกลึงนี้นะฮะ ส่งชัวร์ไม่ต้องห่วงครับ ผมจะเช็คของก่อน ก่อนที่จะส่ง ก่อนที่จะรับปากลูกค้าว่าส่งให้ได้วันไหน ผมจะเช็คของเอ่อที่ร้านก่อนนะครับ ว่ามีของพร้อมส่งเลยไหม หรือว่าต้องกำลังขึ้นต้องรอกี่วันเดี๋ยวผมจะบอกนะครับ อย่างตัวนี้ผมนัดนัดส่งลูกค้าเนี่ยขลุบตัวนี้ผมนัดส่งลูกค้าให้พรุ่งนี้ฮะ ก็พี่แกบอกอยากได้ก่อนปีใหม่ ไม่รู้ว่าจะถึงทันหรือเปล่า มีอีกไหมมีงานต่อไหมเนี่ย
มีมา
มีขูบมีอีกไหม
ยูทูบต่อก็ต้องทำไว้ครับ
อืมวางไว้เฮ้ยสักสองตัว บางคนจะเอาเลยอะ <laughs> อันนี้รอพ่นสีนะครับ ขึ้นแท่นแล้ว ก็มีปัญหาอะไรลูกค้าก็ที่เอาไปใช้งานก็ อ่า แจ้งหรือว่าคอมเมนต์มาในคลิปก็ได้ครับหรือว่าโทรมาหาผมก็ได้ว่าใช้แล้ว มันเป็นยังไงนะฮะมีข้อบกพร่องตรงไหนจะได้แก้ไขนะครับ แต่ส่วนใหญ่แล้วก็เงียบไปนะครับ ก็จะมีปัญหาบ้างก็ตรงที่ บูท บูทหลวมอาจจะเป็นที่แป๊บนะฮะ แป๊บซื้อมา บางทีซื้อมาได้ได้มาขนาดมันกว้างกว่า ผมก็เคลมให้ลูกค้าไป ฟรีๆ ย้ำอีกครั้งนะฮะ ร้านอยู่ตรงข้ามโรงเรียนเก้าเลี้ยววิทยานะครับ ของทุกชิ้นไม่มีเก็บปลายทางนะฮะ ก็ ช่วงนี้ พักนี้ก็ขายของออนไลน์กันเยอะฮะก็มีทั้งไว้ใจได้ทั้งไว้ใจไม่ได้ โกงกันมั่งก็มีแต่ผมอาศัยว่าผมทำช่อง YouTube แล้วก็รีวิวให้เห็นจะๆแบบนี้แหละฮะเนี่ยฮะสดๆครับ นี่คือโรงเรียนเก้าเลี้ยววิทยานะครับ นี่ร้านก็จะอยู่ตรงนี้เลยห่างจากสายเอเชียอยู่ประมาณห้าร้อยเมตรนะครับ สาย เอ่อ อยู่สายติดสายเอเชีย นครสวรรค์พิโลกครับ พิษณุโลก ของตอนนี้ไม่มีสักชิ้นนะครับพวกชักร่อง หรือไปทำที่บ้านนู้นหมดเลยไง
ทำบ้านนู้น
อืม
ทำทำ
อืม
ไม่ทำ
คอ ไหนวะ เนี่ยตอนนี้ยังไม่ได้ประกอบคอนะครับผมจะให้ดูคออย่างหนาเลย นี่ฮะ ไม่ต้องกลัวคอหักครับ หายร้อนยังไม่รู้ เดี๋ยวต้องรอดูตอนพ่นสีอีกทีนึง แต่คงไม่ได้อยู่นะ อยู่ถึงหรือเปล่าไม่รู้เนี่ย ก็สั่งกันเข้ามาได้เรื่อยๆนะฮะ ไลน์ add ไลน์เบอร์ผมหรือว่าโทรมาคุยก็ได้ add ไลน์ก็เบอร์ศูนย์ แปด ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ หก สาม เก้า หนึ่ง เก้านะครับ เอนะฮะ add ไลน์เบอร์ผมเลยก็ได้หรือว่าจะโทรหา ช่างโลม ก็ได้ครับ ศูนย์ แปด หนึ่ง เจ็ด สอง เจ็ด สอง สี่ สี่ สี่นะครับช่างโลม ก็เป็นของลูกค้าที่ ศรีษะเกษนะฮะทางอีสานใจผมอยากจะทำแล้วก็ยกไปวางไว้ที่อีสานน่าจะได้ไม่ต้องส่ง ก็ที่ร้านจะวง จะวงเป็นล้อแบบนี้ให้นะฮะ เวลาเดินบนแห้งจะได้เดินง่ายไม่กระแทกนะฮะ หกแถวนะครับ
แต่ว่าพี่ลองเจลถ้าไม่ได้เปลี่ยน
กดดันพี่สาวครับกดดันพี่สาวพี่สาว ทั้งราศีนะครับโอนเงินมาให้เบิ่งออเดอร์นี่สิแล้วท่านบ่ท่านเด้อเนี่ย นี่แหละของเจ้ามื้ออื่นสิไปส่งให้สิท่านบ่บุ <laughs> รอช่างจานี่ยังยืนเก๊กอยู่เนี่ย <laughs> มันจะพ่นสีให้ตอนไหนยังไม่รู้ครับ <laughs> ยังยืนเก๊กอยู่ยังไม่ได้เวลาครับ
สี่โมงแล้วครับใกล้เลิกงานแล้วเหนียวแล้ว
อ่า อ่า ช่างจารอรอเวลาก่อนบอกทันชัวร์ว่างั้นน่ะเดี๋ยวกดดัน กดดันช่างจาด้วยกดดันพี่สาวด้วยไม่รู้ว่าจะเสร็จทันหรือเปล่าเบิ่งเอาเด้อเอ่ยเอ้ย นี่ละสิไปราศีน่ะมื้ออื่นเนี่ย <laughs> ครับก็สนุกสนานกันไปฮะก็สั่งกันเข้ามานะฮะติดต่อผมเข้ามาเลยอยากได้ ขลุบย่ำนาอุปกรณ์ทำนาเอาไปใช้งานนะครับ หัวหมูชักร่องเขาควายตีนเป็ดนะครับสั่งกันเข้ามานะฮะ ไม่มีเก็บปลายทางนะครับ ก็เดี๋ยวให้ add ไลน์แล้วผมจะส่งเลขที่บัญชีให้ติดต่อผมโดยตรงเลยก็ได้ฮะ ครับก็คลิปนี้ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยนะฮะคนที่เข้ามาใหม่แล้วดูแล้วก็สนใจก็โทรมา ทักมาโทรมาคุยกันนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้านะฮะขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมครับคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ ช่างมีฤกษ์งามยามดีถ้าฤกษ์ไม่ดีพ่นสีเยิ้มอีกอะ <laughs> ต้องมีหัวเชื้อไง
ทำมาที่ก่อน
เออ หลังจากนี้ก็น่าจะขึ้นไว้อีกสองตัว